อ่ะ ที่ว่า อืม ยา เดี๋ยวที่เราก็เป็นไง นะสองชั้นข้างล่างข้างล่างเตี้ย ชั้นล่าง ตรงว่าพื้นดินเยอะนะชั้นล่าง ที่เรา ชั้นแรก
ชั้นแรก
ทางนี้ลงมาทางนี้
ไม่ไม่
เตี้ยกว่า
เตี้ยกว่า
ที่ด้านไหนชั้นบน
ชั้นบน
คนมีตังค์ คนก็มีตังค์เป็นล้าน
อืม
เราสี่ห้าปีเสร็จแล้ว ที่มีตังค์
ไปทางอื่นนะ
หืม
ไปทางอื่นนะ
อืม เราแบบลง เยอะ ทางเรียนก่อนนี่
ใช่ เก่าหมดแล้วหลังคนหลังคา
เรียนจะเยอะกว่า ทำสักสองชั้นสูงๆเท่าที่เรา
อืม
ทำตรงนั้นทำตรงนั้น
ทำได้
เป็นหนึ่งก็เป็นไม่กี่ที่ เดี๋ยวกระโดดไปข้างหน้านี่ ทีนี้เราชั้นละสามสามชั้นก็พอ
อืม
นะ
ใช่ ทำเหมือนซีโร่นะโรงเรียนซีโร่ โรงเรียนก็ทำ ไอ้นั่นแต่ตัวเราเลย
อืม คือดีไปอยู่นู่นไม่กลับเลย
เปิดไปด้วยนะ
مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والآخرة خير وأبقى. صدق الله العظيم.
ปวดโต๊ะบน
ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านที่เคารพรักทุกท่านครับ
แย่ ก็ได้อยู่นะ
ก่อนอื่นขอให้เราท่านทั้งหลาย
แต่แย่ ยืนไม่ได้
จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ต่อบทลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เต้นี่ต้องอุ้มขึ้น แล้วก็ตาย ยืนไม่ได้นะยัง
อิมติซาลุนอาวามิร
ไม่มีกำลัง
ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาบัญญัติใช้อย่างสุดความสามารถ
ไม่ค่อยดีอะ
แต่อย่างอื่นไปได้
วะจะตินาบุนนาวาฮีและห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงห้าม
แต่ยืนไม่ได้นี่ แย่แล้วแหละ ยืนไม่ได้นี่ถือว่าแย่นะ
อย่างสุดความสามารถ
แย่แย่
เราผู้มีอีหม่านเคารพรักทุกท่านครับ
ผอมด้วย ผอม
เนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานให้กับเราก็คือ ลมหายใจเข้าออก สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ที่ให้เราได้มีโอกาสได้มาสุญูดมารอเกาะมาสุญูดมาทำอิบาดะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกหลายๆท่านที่เขาอยากจะมาละหมาดแต่เขาไม่ได้มีโอกาส ด้วยกับภารกิจด้วยกับร่างกาย ด้วยกับสิ่งต่างๆหลายๆอย่างที่เขาไม่ได้มีโอกาสได้มาร่วมฟังเรื่องราวของศาสนา และมาร่วมละหมาด จุมอะห์ร่วมกันอัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าเราโชคดีที่สุด ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านที่เคารพ พูด กุรอานไว้ ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบห้าที่ด้วยกัน หนึ่งร้อยสิบห้าที่ด้วยกันที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้พูดไว้ ในเรื่องของดุนยา แล้วก็แต่ละที่เนี่ยไม่ได้พูดถึงดุนยาในทางที่ดีเลย แล้วก็ในหนึ่งร้อยสิบห้าที่เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้ ความหมายกับดุนยาเนี่ยไว้สามอย่างด้วยกัน อย่างแรก อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนนะผู้ศรัทธาให้ระมัดระวัง ในการใช้ชีวิตอยู่ในดุนยา อยู่อย่างระมัดระวัง อยู่ในอยู่ในอย่างดุนยาไม่ได้อยู่อย่างปล่อยนะปล่อยตัวปล่อยใจ ให้อยู่อย่างระมัดระวัง เตือนกันอยู่เสมอในทุกสุขนะอิมติซาลุนอาวามิ นะปฏิบัติในสิ่งอัลเลาะห์ตะอาลาใช้บัญญัติใช้อย่างสุดความสามารถ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่นะคำจำกัดความที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เราอยู่ดุนยาอย่างระมัดระวัง
มาไม่ได้
ระวังในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้ อัลเลาะห์ตะอาลาใช้ละหมาด อัลเลาะห์ตะอาลาใช้บวชอัลเลาะห์ตะอาลาใช้ให้ทำสิ่งที่ดีๆให้พูดดีให้ทำดีให้กระทำดีเพราะไปวันกิยามะห์ไอ้พวกนามธรรมอันนี้
วันนี้อย่าลืม
นะมันจะไปเป็นรูปธรรมในวันกิยามะห์
วันนี้อย่าลืม
เออเออวันนี้แวะไป
นะมันจะไปเป็นหนักไปไอ้หนักตาชั่งเขาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์
เดี๋ยวดู ไม่แน่ดู
ในเรื่องราวเหล่านี้ ดุจเดียวกัน
อืม
นะที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ระมัดระวังก็คือในเรื่องของนะวะตินาบุนนาวาฮีให้เราห่างไกล จากสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงห้ามบัญญัติห้าม
เสียบเราหา
นะสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้าม
ไว้ไหน
ตัวฉันเองคงไม่ต้องเจาะลึกไปพวกเราได้ร่ำเรียนมาก็นะได้พอจะรู้กันแล้ว นะในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บัญญัติห้ามเราก็ห่างอย่างสุดความสามารถอยู่เหมือนกัน ความหมายที่สองที่อัลเลาะห์ตะอาลานะได้ได้พูดนะเกี่ยวกับดุนยาได้บอกกับดุนยาว่า
เออ
นะชีวิตโลกในโลกดุนยาเนี่ย
คนเล็ก
มันไม่สำคัญ
เออ
แต่อาคิเราะห์น่ะสำคัญกว่า กุรอานบอกไว้นะตะกี้วัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอ อาคิเราะห์นั้นยั่งยืนกว่า และดีกว่าเสมออัลเลาะห์ตเตรียมให้ในสิ่งที่ดีไว้ให้เสมอในวันอาคิเราะห์ เราอยู่ในดุนยา เราอยู่ในดุนยา สงกรานต์อย่าไปเล่นเนี่ยเขาไม่ได้แต่ก็แอบไปปะแป้งกับเขาบ้างมีนิดๆหน่อยๆนะเล่นกับเขาไม่ได้แอบไปสาดน้ำมาเขาบ้างนิดๆหน่อยๆ เนี่ยอยู่ในดุนยาเนี่ยต้องอยู่ในกรอบอยู่ในขอบขันธ์เสมา ละเมิดไม่ได้นบีบอกว่าไง อัดดุนยาซิจนุลมุมินีนะวะยันนะตุลกาฟิรีน ดุนยาเนี่ยเปรียบเสมือนคุกตารางของมุมิน เหมือนอยู่ในห้องขัง ทำอะไรก็ต้องอยู่ในกรอบ ออกนอกกรอบไม่ได้ วะยันนะตุลกาฟิรีนเป็นสวรรค์ของพวกนากาเฟรเต็มที่กับชีวิต แต่วันอาคิเราะห์พวกเขาเหล่านี้จะเศร้า ที่อัลเลาะห์ตะอาลาเตือนเตือนผู้ศรัทธา ผู้ที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของดุนยา เพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานสิบห้าที่น่ะไม่มีดีเลยสักที่นึง เรื่องของดุนยาไม่มีดีเลยไม่มีดีเลยสักที่นึง แล้วอัลเลาะห์ตะอาลายังให้คำจำกัดความอีกสามอย่างเหมือนกัน ส่วนในประการสุดท้ายที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้คำจำกัดความก็คือให้ มนุษย์เราเนี่ย เก็บเกี่ยวขวนขวาย ในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ ประทานให้กับเราได้ ในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลานะให้เป็นริสกีที่ฮาลาลพวกเราขวนขวายได้ นะพวกเรา นะชมสวยได้ เต็มที่ ตอลบุลฮาลาลิฟารีดะตุนบะดิฟารีดะ ทุกคนจำเป็นจะต้องเท้าทวงนะหลังจากทำอิบาดะห์แล้วจะต้องเท้าทวงแสวงหาริสกีที่ฮาลาล เรามาเสร็จแล้วก็ไปทำงานตามปกติของเรา นี่คือคำจำกัดความที่อัลเลาะห์ตะอาลา นะได้บอกไว้ในเรื่องของดุนยา ที่กุรอานอัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนไว้กุรอานในกุรอานและก็ได้บอกเรา ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านเคารพรักทุกท่านครับ ครั้งหนึ่ง ท่านนบีอีสา ได้พบกับดุนยาในรูปร่างของหญิงชรา หญิงชราที่ มีเครื่องประดับประดา เต็มกาย แก่แล้วแต่เครื่องประดับประดาเต็มกายไม่ว่าจะเป็นเพชรนิลจินดาแต่งเต็มเต็มเครื่องเต็มองค์ทรงเครื่องนบีอีสาก็ถาม ถามดุนยาว่า มันอันติเธอเป็นใครกัน ดุนยาก็บอกว่าฉันนี่แหละคือดุนยา นบีอีสาถามอีก ในสภาพของเธอในแก่ชราขนาดนี้ยังแต่งตัว ยังประดับประดาขนาดนี้อีกเหรอ แล้วนบีอีสาก็ถามต่อไปว่า กัมตะซาวัตติ เธอแต่งงานมาแล้วกี่ครั้ง เธอมีสามีมาแล้วกี่คน ดุนยาตอบว่าไงลาอัวซี โอ้ยนับไม่ได้เยอะแยะมากมายมันบอกอย่างนั้นบอกนบีอีสาอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวจะยกไปว่า เดี๋ยวจะยกไปนี่ถึงนี่มา
นบีอีสาก็ถามว่าแล้วก็
พูดกันเอง พูดอย่างนี้เดี๋ยวจะยกไป
สามีของพวกท่านที่ได้แต่งมาแล้วที่ได้มีมากมายน่ะ
เออเดี๋ยวจะยกไป ยกไปคุยแบบ
ไปไหนกันหมดล่ะ
เราไปถาม
ตายกันไปหมดแล้วหรือ
เดี๋ยวที่นี่ยกมาช้ายก
หรือว่าเป็นลูกของท่าน ลูกของท่านในที่นี้ก็คือการเลี้ยงดู การเลี้ยงดู ดุนยาก็บอกว่าพวกเขาเหล่านั้นได้ถูกฉันฆ่าไปหมดแล้ว ได้ถูกฉันฆ่าไปหมดแล้วสามีพวกเขาเหล่านั้นได้ถูกฉันฆ่าไปหมดแล้ว เขาไม่ได้เลี้ยงดูฉัน เขามีแต่มาลุ่มหลงฉัน อยากจะได้ นะทรัพย์สินอยากจะได้เพชรนิลจินดาอยากจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ในตัวฉัน นี่ดุนยามาตอบกับท่านนบีอีสาอย่างนี้นบีอีสาบอกว่ายังไง น่าสมเพชจริงๆสำหรับ สามีที่ยังเหลืออยู่ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ไม่ได้ดูว่าพวกที่ตายแล้วเป็นตัวอย่างเลยว่าตายไปแล้วปุ๊บเอาอะไรกลับไปไม่ได้เลย เอาอะไรกลับไปไม่ได้เลย สิ่งที่จะ ไปเป็นรูปธรรม ให้กับเราก็คืออะไร เรื่องของการละหมาดเรื่องของคำพูดที่ดี เรื่องของการปฏิบัติที่ดีนั่นแหละวันนั้นน่ะ นามธรรมเหล่านี้มันจะไปเป็นรูปธรรมให้กับเรา ที่จะไปหนักตาชั่งความดีให้กับเราในวันกิยามะห์ นี่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือน ได้เตือน นะได้เตือน พวกเราไว้ ในกุรอาน ในเรื่องของดุนยา เพราะว่าร้อยสิบห้าปีไม่มีดีเลยสักที่นึง ดุนยามันยังบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นที่ตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลยสักอย่างนึง กอรูนี่มีทรัพย์สินมากมายเอาอะไรไปไม่ได้เลยสักอย่างนึง รถสองคันสามคันบ้านสามหลังสี่หลังเอาอะไรไปไม่ได้เลยสักอย่าง นั่นดุนยามันบอกกับท่านนบีอีสามาเตือนไว้ให้พวกเรารู้ ดังนั้นท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านเคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ในดุนยา เราอยู่ได้อัลเลาะห์ตะอาลาบอกไว้แล้วเราสวสวสแสวงหาได้แสวงหาริสกีที่ฮาลาลเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาประทานให้กับเราได้ เพื่อที่จะมาดูเลี้ยงดูครอบครัวของเรา ให้มันเป็นปัจจัยที่เราจะมาเพิ่มพูนกำลังกายกำลังใจให้เราทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อวันสุดท้ายที่เราทุกคนหมดลมหายใจ จะกลับไปหาอัลเลาะห์ตะอาลา ด้วยกับอีหม่านที่สมบูรณ์แบบที่สุด ด้วยการกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม มันอามิละศอลิฮันฟะลินัฟซิฮิวะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลิลอาบีด บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اجعلنا من أهل الهداية، اللهم اجعلنا من أهل الطاعة، اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة، اللهم اجعلنا من أهل الجنة بما فضل منا يا الله يا مولانا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا شر الكاذبين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الظالمين، واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين، واكرمنا برؤية يا مالك يا إله العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.